ขอบคุณ วงเคยูวินด้วย นะฮะ ผมนั่งอยู่ตรงนี้ นะครับ ผมได้ยินในสิ่งที่คนใกล้ๆไม่ได้ยิน นะครับ เขาชม นะฮะว่าเคยูวินเนี่ยเขาอุตส่าห์ตามมาดูถึงนี่ นะ มาที่ใกล้ๆผมเนี่ย นะก็มอบความดีให้กับที่นี่ นะ ก็ มีทั้งเรื่องดีแล้วก็มีเรื่องที่ ผมไม่ค่อยสบายใจ นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ย เพลงสรรเสริญพระบารมีอ่ะ คงไม่มีใครหรอกที่มายืนน้ำตาไหลอ่ะ รู้ไหมอะไร เหลียวไปดู เมื่อตอนที่ผมเป็นรองอธิการ นะครับ ผมได้ยินกับหู ในหลวงท่านรับสั่งไว้ บอกว่าไม่ได้ เกษตรฉันต้องมา นี่ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้กล่าวถึงท่านเลย นะครับ พอสรรเสริญพระบารมีแล้วก็ไปเลย มันเกิดอะไรขึ้นกับเกษตร และจริงๆตอนหลังเนี่ย ผมรู้สึกว่าท่านไม่ได้เอ่ยถึงเกษตรเลยนะ คงจะ ผิดพระราชฤทัยอยู่พอสมควร เนี่ย ทำไมเราไม่ทำตัวให้ เป็นที่เอ่อ เป็นความหวังของพระองค์ท่าน นะครับ เมื่อเร็วๆเนี่ย ท่าน นะผมออกมาเล่า ท่านอยู่ที่หัวหิน ประทับอยู่ที่นั่น คนกินข้าว ท่านไปยืนสะกิด นี่อย่าให้หกนะ เม็ดเดียวก็อย่าให้หก เนี่ย ให้นึกถึงบุญคุณของชาวนา เนี่ย ทำไมมันมาอยู่ที่ผมคนเดียวเท่านั้นแหละ อยากจะบอก แต่มันก็ขัดข้องอย่างนี้แหละ นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องนะครับ ผมเนี่ยจะเขียนหนังสือเรื่องนี้แหละใต้ร่มพระบารมีเนี่ย แต่ตะกี้ขับรถมานั่งอยู่ หน้าอาคารเรียนรวมเนี่ยผมยังบอกกับเขาบอกนี่รู้ไหมตรงนี้อะไร โรงสีทดลอง ผมเป็นหัวหน้าโรงสีอยู่เป็นหัวหน้าแผนกการโรงสีในหลวงเสด็จมาเยี่ยมที่นี่ นี่แหละครับ ผมไม่ทราบว่า เกษตรเดี๋ยวนี้เป็นยังไง ขอโทษนะครับที่กล่าวอย่างนี้ นะ มันเป็นความจริง ไม่งั้นคนรุ่นหลังไม่รู้หรอก นะว่าไอ้คนหัวหงอกอย่างเงี้ย มันจำได้หมด แต่ก็ยังผมดำอยู่เลย นะครับ ผมเมื่อกี้เนี่ยพอเพลงสรรเสริญขึ้นผมน้ำตาไหลทุกทีอ่ะพูดถึงในหลวงแล้วผมน้ำตาไหลจริงๆ ท่านทำทุกอย่างให้กับประเทศ เมื่อกี้ผมนั่งดูอยู่ป้ายตรงนี้ เขียนไว้ว่ายังไง มีว่าอะไรชาวนาอะไร ผมยังไปนอนกับชาวนานะ แล้วไปพูดทำไมก็บอกว่า นี่ ไหนละหลักฐานบอกมา ไปอยู่กับชาวนาอย่างผมนี้เก้าสิบกว่าเนี่ย ผมยังทำอยู่ ใช่หรือเปล่า เกษตร หันมาดูซิ สีเรา ลดไปหรือเปล่า เจือจางไปหรือเปล่า หรือยังเข้มข้นอยู่ ใช่ไหมครับ ผมมาช่วยตรงนี้ก็เพราะเหตุนี้ อยากจะเติมสีเข้าไป แต่มันเข้มข้นขึ้นอีก แต่ก่อนเนี่ยคนใครๆก็บอกว่า ประเทศชาติมีปัญหาที่ไรเกษตรออกทุกที ตรงนี้ต้องขอบคุณนะ เนี่ย ทุกทีนะเมื่อตอนที่ราชดำเนินที่ไหนที่ ราชดำเนิน ผมยังไปเต้นเขาอยู่เลย ผมบอกว่า ผมมันอดไม่ได้หรอก นะผมเคยทำยังไงผมก็ทำอย่างนั้น นี่แหละ ไม่ทิ้งแผ่นดินไทยหรอกครับ ฝากไว้ด้วย ขอบขอบคุณที่พี่ที่มาช่วยกันทำเนี่ย แต่ขอเติมมานิดนึงเถอะ ปรึกษาผมนะขอให้ปรึกษาจริงๆนะครับอย่าเอามาเป็นมูล ขอบคุณครับ ราวแพรวอันดวงแก้วแวววา งามหลายหลากความงาม นิยม มีเหลือกา มุกดาราคำคม น่าชม ว่างามเหมาะสม ดี น้ำ งามยิ่ง จึงเป็นยอดมณี ความดี คนเรานี่ดีใด มีน้ำใจที่มอบให้คน ทั้งปวงเมื่อเช้าก็เป็นผู้เสียง โน่นนะ เกิดไม่ห่วง เจ็บสวงดวงใจให้รู้ ตน รู้ รัง เกิดรัก จึงเป็นยอดคน ชอบตอบสน รักคน มีหนึ่งเท่านั้นเอ่ย คนเรานี่ดีได้ มีน้ำใจที่มอบให้คน ใจ ให้ไม่ห่วง เจ็บสวง ดวงใจให้รู้ตน รู้ รัก เลิก เป็น ยอดคน สู้ ชอบตอบสน รักคน มีหนึ่งเท่านั้น เอ่ ขอบคุณมากครับ ผมตั้งใจที่จะไป
ค่ะ ขอมอบดอกไม้นะคะ นะคะ จากทีมงานนะคะจากพวกเราจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยความเคารพรักขอบคุณ นะคะคุณพ่อของพวกเรานะคะ อดีตอธิการบดีนะคะที่สร้างชื่อเสียง ให้เกษตรศาสตร์เป็นที่รักและเคารพนะคะ มาเวลานานนะคะ ค่ะเชิญค่ะ ค่ะ เพลงต่อไปนะคะมนต์รักลูกทุ่งค่ะ